ก้านมะพร้าวนะครับที่เหลา นะครับจะเอาไปขายนะครับ
บอกเองอะเอาเอาดัดใหญ่กว่าด้านล่าง
เจ็ดร้อยยี่สิบผมครับ
ครับขอบคุณครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะ
ครับผม
นี่นะครับได้แล้วเจ็ดร้อยยี่สิบครึ่งวัน <laughs> สวัสดีครับ วันนี้แอดมินนะครับ เอานะครับ ก้านมะพร้าวนะครับที่เหลา นะครับจะเอาไปขายนะครับ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ ทางมะพร้าวร่วงก็นำนะครับทางมะพร้าวมาเหลานี่นะครับ ก็ได้อยู่ ห้ากรัม ไม่รู้ว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้กี่บาทในการใช้เวลาว่างนะครับ ไปกันเลยครับ เอ้าทำไรเอ้า ทำไร <coughs> อันนี้เรากำลังเดินทางนะครับนำนะครับการ นะครับมะพร้าวนะครับไปขายนะครับที่ร้านเดี๋ยวมาดูกันนะครับได้กี่บาท ได้พอค่าขนมป่ะ ในใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนาะ นะครับดูเดี๋ยวตอนนี้ก็โลสิบเจ็ดบาทเนาะ นะครับ มันก็หล่น นะครับลมพัดหล่นมาเราก็เลยนั่งเหลานะครับแอดมินก็เลยนั่งเหลาเล่นนะครับ ดูที่ว่านะครับเมื่อวานนะ นั่งเหลา จะได้กี่บาทนะ ครึ่งวัน ถึงแล้วครับถึงแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ครับเดี๋ยวเรามาชั่งกันนะครับได้ สักกี่กิโล มาขายที่แรกด้วยนะครับ
บอกเองอะเอาเอาดัดใหญ่ว่าได้ล้าง
<laughs> ร้านปิดครึ่งวันใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าโลครับ โอเคเลยนะครับ วันนี้พามานะ วันนี้มีคอนเทนต์ <laughs> เหลาก้านมะพร้าวนี่แหละครับ เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ สรุปวันนี้ได้สี่สิบห้าโลนะครับเพื่อนๆ
เจ็ดร้อยยี่สิบผมครับ
ครับขอบคุณครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะ
ครับผม
นี่นะครับได้แล้วเจ็ดร้อยยี่สิบครึ่งวัน <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยต่อครับ ไปแล้วครับ วันนี้ก็ได้ค่าขนมนะครับเพื่อนๆเนาะวันนี้เอา นะครับ ทางมะพร้าวนะที่เรา มาขาย ก็ได้ทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบเย้
Wow.
นะครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับเพื่อนๆเนาะ ช่วงนี้แอดมินนะครับกำลังร้อนนะรอเงินพี่ยูอยู่ นะก็เลย ต้องเหลานะทางมะพร้าวที่หล่นตามในสวนแทนนะครับครึ่งวันวันนี้จัดไปครับหกเอ้ยเจ็ดร้อยยี่สิบครับเพื่อนๆ เออนะครับ ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้นะครับวันนี้แอดมินก็นะครับ ลงไปเรื่อยเปื่อยนะครับจิปาถะนะให้เพื่อนๆได้เห็นว่านะครับการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับมันก็เป็นเงินได้เหมือนกันนะครับ นะนะถึงจะไม่มากไม่น้อยนะวันนี้ก็ทำไปแล้วครึ่งวันเจ็ดร้อยยี่สิบโอเคนะครับขอบคุณนะครับทุกๆท่านติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ
กับกุ้งพากินพาเที่ยว กับกุ้งพากินพาเที่ยว กับกุ้ง